สวัสดีค่ะ พี่วีเดี๋ยวเจนะจะทำให้ดูว่าเวลาจอดรถเกียร์ว่างในห้างนะคะทำยังไงสำหรับเกียร์ อ่าออโต้ของเรา เกียร์ไฟฟ้าของเรานะคะ เวลาเข้าเกียร์ N อยู่ในห้างทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าจะลงจากรถนะคะ จะเข้าเกียร์ N นะคะ ต้องปิดประตูนะคะไม่งั้นเข้าเกียร์ N ไม่ได้นะคะ ต้องปิดประตูก่อนนะคะ แล้วก็ดับเครื่อง พอดับเครื่องเหยียบเบรกนะคะ เข้าเกียร์ N เข้าเกียร์ N เสร็จ
อ่ะ
ตรงนี้สำคัญเลยนะคะคือจะมี
อ่ะ อ่ะทำดู
U-box ตรงนี้เนี่ย
อ่า
เปิดขึ้นมา จะมีนี่ปิดอยู่
อ่าหนูถ่ายให้เขาใกล้
เนี่ยจะมีอันนี้ปิดอยู่นะคะ แล้วจะมีสายสีเหลืองๆอยู่ในเนี้ย เนี่ย ดึง ปุ๊บ ก็ลงรถได้แล้วค่ะ อย่างนี้
ๆเกียร์ N แล้วทีนี้มันอยู่
เกียร์ N และล็อกและ ไม่ไหลไปเกียร์ P และ
แล้วก็ไปเข็นได้ใช่ไหม
ใช่แล้วเข็นได้ เรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจอดรถในห้าง
อ่าแล้วลองมาเข็นก่อนลองเข็นก่อน
อ่าได้
ถ่ายที่เข็น ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวถ่ายที่เข็น
<laughs> เข็นได้นะคะ อย่างนี้ เนี่ยนะคะ เวลาเข้าเกียร์ N ในห้าง ค่ะโอเคค่ะ